When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can.
บาทเด็กสิบบาทนะคะทุกคนอ๋อมีสไลเดอร์ด้วย อ่าหน้าก็ใจดีนะเอ๊ อ่านว่ามีมังกรด้วยค่ะทุกคนคิงคองอยู่นู่นคิงคองอยู่นู่นควายค่ะตัวใหญ่ทุกคนค่ะ เหมือนมังกรเมืองจีนเลยนะคะทุกคนค่ะ ตัวใหญ่มากๆกา น้องระวังมังกรพ่นไฟนะเข้าไปข้างใต้เลยดิ ไปข้างใต้เลยลูกไป อุโมงค์มังกรค่ะทุกคน อุโมงค์มังกร โอ้ยตื่นเต้น ตัวใหญ่อลังการอ่ะ <laughs> เดี๋ยวตลกนี่ไหมวันก่อนน้องมามันไม่มีมังกรตัวนี้เดียว อืม แม่ก็ตื่นเต้นกันมันตัวใหญ่มากเลยแล้วก็สวยมากเลยอ่ะ ทุกคนค่ะนี่ทำจากฟางนะคะนี่เป็นเหล็กนะคะ
นี่ทำจากเหล็ก
เหล็กอุ้ยอันนี้เป็นน่าจะเป็นใบลานค่ะทุกคนค่ะ ใบลานมังกรตัวใหญ่มากๆเลย เดี๋ยวเราจะไปดูส่วนหางน้องอย่าไปจับของเขานะคะ จับได้แต่น้องอย่าดึงเขานะเขาพัง เดี๋ยวเราจะไปดูหางมังกรนะคะทุกคน
ไม่นอนละ
สม
เนี่ย
เหมือนมันน้องเลยมีมโนราโหทุกคนค่ะมังกรยาวมากเลยนะคะ ตื่นเต้นน้องชอบไหม
ชอบอ่ะ
ทุกคนค่ะนี่มีส้นมโนราด้วยสวยจังเลยค่ะ เดี๋ยวแม่จะเอา
ลูกเบอร์ลูกเบอร์ลิง ดึงไอ้เรือ
ลิงเลยลูก
ลิงดึงเรือมา
โอ้ทำเยอะ เฮ้ยคิงก้องตัวนั้นเหล็กน้องเยียดเยียดแม่พาน้องมาแล้ว แม่พาน้องมาแล้วเหล็กตอนเยียดเยียดลูก
เหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวนั่นนะ
เอ้ยมีควายมีเปลควายด้วยก็ทำไหม
ไปแล้ว
มีควายด้วยไปไปเลย ไปกัน เย่เย่เย่ไปเลยไปเลย ไปดีระเบียร์ลั่นมันเลย เราลอดอุโมงค์มังกรกันแล้วนะคะทุกคนนะคะทุกคนค่ะน้อง Ang Pao กำลังจะไปดูคิงคองนะคะ เราก็ไม่ต้องกลัวโอ้ยสวยจังเลยค่ะอ๋อถ่ายรูปดังแกรก เด้ง โอ้ยดูหนูล่ะ เต่งตึงเต่งตึงเต่งตึง หนูล่าเลย อ่ะเราถ่ายแบบตั้งให้นะคะ เยอะเยอะเมื่อกี้ถ่ายมังกรแบบ แนวแนวตั้ง โอ้ย เราไปเลยเซิร์ชไหมลูก ไปดูเซิร์ชไหมคะ ไปเร็วควายไปดูควาย เดินไปนะก้นแต่แล้วก็เดินร้องไปแล้ว ควายควายควาย โอ้ยสวยมากเลยค่ะทุกคนค่ะเราดูน้อง Ang Pao ชมควายนะคะ เขาขึ้นได้กันเนอะ ทุกคนค่ะน้อง Ang Pao จะพาไปขี่ควายค่ะ มาหาเอ้ยเขาทำเด็กขึ้นได้ด้วยจริงๆด้วย ทุกคนค่ะให้น้อง Ang Pao ขี่ควายนะคะ เอาขี่ควายเลย
ควายควายเด็กที่เด็กที่บ้าง
โอ้ย ไปไหนดีคะซิริ
หัวไล่ไป
ทุกคนค่ะนี่แม่ก็ขึ้นได้นะคะเขาก็ให้นั่งนะคะ ขึ้นมานั่ง สวัสดีค่ะซิริ
อะไรกัน
ไปไหนดีคะ
ไปเที่ยวที่คิงคองนี่ครับ
เลยคนค่ะ แม่น้อง Ang Pao ก็พาน้อง Ang Pao มาค่ะตอนนี้คืออากาศไม่ร้อนนะคะประมาณเออ บ่ายสี่เฮ้ยบ่ายอะไรล่ะ เออสิบโมงเช้าค่ะอากาศดีมากๆเลย แล้วก็คนก็จะมากลางวันนะคะแล้วตอนนี้คุณแม่กับน้องก็ ขี่ควาย
ไปเล่นแหวน
นี่ค่ะควายตัวใหญ่ๆนี่คือเขาควายนะคะทุกคนนี่เรานั่งขี่ควาย เออจึกกระจักจึกกระจักวุ่น น้อง Ang Pao ไปแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราพา ให้น้องขึ้นคิงคองนะคะเดี๋ยวนี่มีเปลควายด้วย ทำไมโอ้ยสบายจังเลยค่ะทุกคนค่ะ น้อง Ang Pao มีที่จับด้วยนะคะนี่เปลวัวนะคะ
ดองนะกากิง
เปลงัว นี่งัวนะไม่ใช่ควายดินะ
ควายเลย
งัว เหมือนงัว เอาบ้านเอาไว้ขึ้นคิงคองแล้วเรียกน้องลงแล้วค่ะทุกคนค่ะ เออนี่เธอนะเพเดค่ะ ก็ไม่แพงนะคะทุกคน ค่าเข้าผู้ใหญ่ยี่สิบนะคะแล้วก็เด็กสิบบาทแต่ว่าเมื่อกี้พี่เขาใจดีนะคะเขาเอาแค่หกสิบบาทเด็กเข้าฟรีค่ะ ก็แล้วแต่วันแล้วแต่ดวงนะคะทุกคน อันนี้คิงคองก็ตัวใหญ่มาก คิงคอง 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 น้องขึ้นไปแล้วค่ะทุกคน น้องขึ้นไปแล้ว
น้องขึ้นไปแล้วค่ะทุกคน น้องขึ้นไปแล้ว
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ย่า เดี๋ยวเราจะไปถ่ายยอด ไปถ่ายน้องก่อน ถ่ายน้องก่อนนะคะ นี่นี่ผูกแล้วนี่เด็ก ขึ้นไม่ดีนะคะทุกคนมันเริ่มผุแล้ว พอตาตายก็ผุแล้ว แม่ไม่ต้องขึ้นมาแล้ว เออ
เราลงคนนะ
เออ
เนี่ยเวลากัน ลงไม่ได้
เรื่องใช่ เออเออเดินไปตรงนี้น้องอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวน้องอยู่ตรงนี้นะแม่ไทย โอ้ทุกคนค่ะนี่ เฮ้ยเดินตรงนี้ก็พอ เดี๋ยวถ่ายวิวภูมิทัศน์ให้นะคะ ข้างล่างเห็นไหมนู่นมังกรตัวใหญ่ค่ะทุกคนค่ะ คิงคองรู้สึกว่าคิงคองจมูกจะบานขึ้นนะคะเพราะว่า ด้วยความที่นานแล้วคิงคองตากแดดแล้วก็มีหนวดยาวนะคะ แล้วก็มันจะผุๆนะคะถ้าตรงนู้นก็มีเรือ อันพี่คิงคองอีกครั้งหนึ่ง คิงคองคิงทุกคนค่ะขอทำเพิ่มก็จะมีสไลเดอร์นะคะอ๋อเป็น ที่อาบน้ำค่ะ ให้น้องขี่รถด้วยเหรอคะ Ang Pao ไปไหนเอ่ยลูก
ฮะ
ไปไหนคะ
ไปเที่ยวกัน
อ๋อไปเที่ยวไหนอะ มีรถตุกๆด้วย ซูบูรุ นี่รถอะไรกันแน่โอ้ยมีเกียร์ด้วยลูก อ๋อตรงนี้มีเตาค่ะทุกคน เปิดอ่าไปดูที่ลูกไปโอ้ยมีรถไฟด้วยข้างในไปดูข้างในอีกไป น้องขึ้นเรือไหมอ่ะ เดี๋ยวขึ้นเรือไหมคะเรือ เนี่ยจริงๆก็เป็นสระน้ำ
ไปเที่ยวที่เรือสำเภาค่ะ
อ๋อเรือสำเภาแล้วที่นี่เรียกว่าอะไรคะ
ไม่รู้ค่ะ
อ๋อเรือสำเภาไง
ฮะ
เรือสำเภาไงที่ Phatthalung ก็จะมีรวงข้าวเล็กๆนะคะ
ไม่
น่าจะแบบว่ารถมาตัดข้าวแล้วนะคะแล้วก็ อันนี้ก็เรียกว่าข้าวล่องนะคะ ข้าวล่องยังไหลลวงอยู่เหมือนกัน นี่ ก็มีเปล มีเปลนะคะ มังกรตัวใหญ่ค่ะ เราไม่มานานแล้วเขาทำเป็นมังกร
น้อง Ang Pao กำลังขึ้นเรือสำเภาแล้วนะคะ
ตอนนั้นคนมาดูคิงคองเยอะมาก
เปาบ๊ายบา
รถนี่จอดแบบ ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยคนเบียดเสียดนะคะ
ย บ๊ายบา
ปีนั้น
ย นี่
จำได้
ก็ยังขึ้นได้อยู่นะคะ ทำกับเหล็กนะคะเออ ครั้งก่อนที่เรามานะคะขึ้นตรงนี้เบียดกันหมดเลยนะคะตรงนั้นก็ไปยืนกันเต็มเลยคน มีได้เยอะ เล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 น้องอยากถอยลงไปนะโลกตีหลังกา หายคายเลยจ้ะโอ้ยกิงคองเยอะน่าจะคันอย่างแล้วจ้ะเป็นฟางเงี้ยเก่ายังไม่หยุด ดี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  เอาแกว่ง่ายตา เฮ้ยควาย ควายตัวใหญ่มากโม ยับ แล้วเราก็ดูคิงคิงคองนี่คิงคองตัวใหญ่นะคะ เออ คิงคองนะคะนั่น เย็บเย็บเย็บ เย็บเย็บค่ะ เราเย่เย่ ทุกคนค่ะน้อง Ang Pao มาลำที่หน้าเซิร์นมโนราเลยนะคะ ลูกเซิร์นมโนราเลยนะคะ ลูกของแม่เก่งที่สุดเลย แล้วเขาก็กั้นไว้นะคะ กั้นไว้น่าจะแบบว่า จะมาจับตรงนู้นตรงนี้แล้วแบบว่า ใช่สวยค่ะลูก เขากลัวว่าถ้าเข้าไปนะคะทุกคน จะจับอันนู้นอันนี้อันนั้นเสียหายนะคะ ก็จะถ่ายดูไกลๆทางนี้นะคะอุ้ยทางนี้ไม่ร้อนหรอกเสิร์ชบังเย็นจัง นี่นะคะก็ทำจาก น่าจะเป็น เป็นไว้หมดแถวนี้ก็สั้นฟาด
สี
ทำเสิร์ชมโนรา
ใส สีใสนวล
เหนื่อยนะคะเหนื่อยว่าแดดมันเริ่มออกสิบโมงกว่าแล้วนะคะ น้องเบาสนุกไหมลูก
สนุก
สนุกน้องชอบอันไหนมากที่สุด
ขอ ขอไปเล่นอันอื่นต่อนะ
แล้วน้องชอบอันไหนมากที่สุดคะ
เจ้าหมดเลย
ชอบหมดเลยมีอันไหน
ขอไปเล่นกันหน่อย
มีอันไหนพิเศษบ้างมีควายมีมังกรมีเรือ คิงคองชอบอันไหนคะ
คิงคองมากกว่า
อ๋อคิงคอง
คิงคอง คิงคองชา ชิงช้าคิงคองอ่ะมันมันวิเศษกว่า
มันวิเศษมากเลยใช่ไหม
ไม่เคยเห็นเลย
เออไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนั่นแน่รักไหมอะกับแม่รักไหม
ก็ ขอไปนั่งที่หัวใจก่อนขอไปดูตัวเลข
ได้ วิวคิงคองกับเรือ
บรรยากาศนี่มานั่งถ่ายตรงที่มีเซิร์ชนะคะ เซิร์ชมโนรา นี่ก็เป็นท้องทุ่งนานะคะ ท้องทุ่งอันนี้ก็ตอนเช้าๆนะคะ เขาบอกว่าโอ้ยมังกรตัวนี้ชอบค่ะอลังมาก คนคะน้อง Ang Pao กับแม่ได้อะไร มาเที่ยวทะเลน้อยได้ติงแล้วเต่งตึงเต่งตึงเต่งตึงได้แล้วลูก ได้ติงเออ ติงกันแล้ว เต่งนู่นนุย กับ เจ้าเมือง ทุกคนค่ะน้อง Ang Pao ก็มาเที่ยวทะเลน้อยนะคะน้องหันหน้ามาให้แม่เร็ว แม่ถ่ายน้องเยอะ มาถึงทะเลน้อยก็ซื้อหนังตะลุงเลยนะคะ
หัวมือดีมันหน่อย
ตรงนู้นก็จะเป็น วังของพระราชินีนะคะ นู่นไปนู่นว่าไป กลับดีกว่า ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งขายของนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งทะเล วิ่งไปเลย ไปลงไป น้องเนี่ย
อยู่แบบนั้น
น้องชอบไหมอ่ะ ชอบเหรอ เอาไปเล่นกับใครเราอ่ะ วิ่งไปเลยรอน น้องอย่าเล่น เล่นเบาๆลงอีพลัดลงไปเลย
เรียกตามเลยคนไม่ว่า
เขาพัฒนาการจอดรถก็ ไม่ติดแล้วนะคะ จอดเป็นระเบียบวินัย ไปได้ไม่ร้อนเลยได้นั่งลุง ได้ดูจังลูกแม่ ตรงนี้น่าจะมีเต้นกลางออกมาสักนิดนะแม่เนาะให้คนแบบไม่ร้อน ในนี้ก็มีตำหนักของพระราชินีอยู่นะขายศาสตร์ขายเสื้อ เอ้าหนูนุ่ยมากันเนอะหนูเล่เลยนะ
หนูนุยบื้อนี่กูเจอไอ้เตงนี่
อ๋อกูเจอไอ้เตงนู่นอ่ะด้านด้านตาลายไหมนี่นี่นี่มันเบนะตรงกลางต่างนะเลยทุกคนนี่เรากำลังจะไปสะพานควาย ที่เราเอ้ยกับผมจะไปสะพานควายดันเจ้าเมืองช่วยป้าผมไปตีได้ไหม
ทำไมอะ
ผมนำตาลงแล้วผมมานายเต็ง
แม่
เออเจ้าเมืองนู่นนู่นเนี่ยควายควาย
แม่ใจมึง
ควายควายนี่คือสะพานควายนะคะทุกคน ไอ้คนเล่สะพานควายมันยาวไกลขนาดไหน บางคนก็ไม่รู้นะครับนี่คือสะพานที่ต่อจาก Phatthalung ต่อไปถึง
นี่มันว่าเต้นอยู่
จาก Phatthalung ไปถึงสงขลาจึงเป็นสะพานที่ยาวที่สุดในภาคใต้ ทุกคนตั้งใจมองให้ดีนะครับนี่กำลังจะสิ้นสุดสะพานละโนดแล้วก็คือรอยโตมา จังหวัดสงขลาเรากำลังจะลงสะพานไปพบควาย
ใจกับผมใจใจใจ
ควายในที่นี้ก็มีอยู่ตัวหนึ่งกันเนอะควาย ควายตัวน้อย น่าอ้อมควายตัวนี้ กวนตีน นี่คือรอยโตนะครับสิ้นสุดสะพานแล้วนี่คือโรงสิ้นสุดสะพานละโนดแล้ว นู่หน่อยกำลังจะพาทุกคนไปจุ่มเตะไก่ก้
ใจกับ
ง แถวแถวนี้ก็คือใกล้ก้องและตรงนี้ก็จะมีร้านน้ำจ้าปักป้อนเพื่อใครเหนื่อยเจ็บเดียวแกัดวานอยากปักป้อนอยากกินน้ำชาก็มาตรงนี้ได้นะครับตรงนี้จะเป็นจุดจุดเดียวแต่ว่าก็ใกล้ก็เรียกว่าชาด้วยนะ กาแฟไรไฟไข่กระตะร้อนกับทุกคนนะแล้วก็จะมีที่ใกล้อ่ะนี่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 ติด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  ติดกันเลย
เออใจใจใจไอเตงว่าหน้าใจ
ปลาเค็ม อันนี้ปลาอะไรนี่
วิ่งมาเลย ปลาร่อม
ปลาช่อมนี่ใกล้ปืนนี่ปลาช่อม
ตัวที่สิบบาท ปลาเปรี้ยวมันปลาเปรี้ยวมัน จะเป็นตัวเปรี้ยวเปรี้ยว
เอาปลาช่อมนี่ว่านะ
ซึ่งนี่แบบเป็นชิ้นนี้อร่อยนี่นี่ก็เปรี้ยวนี่ นี่แบบเป็นชิ้นนี่
อ๋อเป็นชิ้นนี้ใกล้ปืนคะ
อ่าแพ็คยี่ห้าบาทนี่นี่ช่วงกุ้ง
อ๋อแพ็กกี่มาบาท
นี่แบบเป็นเปรี้ยวๆไง
อันนี้ส้มเหลน้อย
อืม
เจอนี่ตักตัวปะ
ได้
อ๋อเจอนี่ตักตัว อ๋อเจอเป็นชิ้นกันนะถ้ากูชอบอะเจอไป
งัดขึ้นนะจ๊ะเออ
อันนี้ปลาอะไรคะเขาทำปลาหวานนี่
ปลาหวานเป็นปลาเล่เข้มเป็นไอ
แม่
ปลาตัวยาวๆขาวๆมันนึกออกไหมปลาดาบมันปลาขาวๆมัน
แม่เคยกินไหม ร้อยไหม ใกล้ปือคะ
ไปที่มาจากเนื้อมันจะนุ่มๆยุ่ยๆนี่นึกออกไหมปลาตัวขาวๆยาวๆมัน
อ๋อ ก็ต่อเด้อ ก็ก็ก็ถอดเด้อ
เอออันนี้ ก็เรียกปลาดาบปลาเงิน
อ๋อปลาดาบปลาดาบ
มันไม่มีมันไม่มีกลางเลยเนื้อเว้นเลย
เออมันทำเป็นปลาหวาน
ปลาดาบปลาเงินอ๋อปลาหวาน
อ่าตึงก็เปรมาทำปลาหวานเลย
เดี๋ยวกาต้มเลยร้อยเลย
ตึ้งเอาถอดเด้อ
ทอดจ้ะทอดไฟอ่อนๆหวานหวานเค็มๆแต่พี่เอาไปแกมเมียอยู่ไม่อ้อนกินกับข้าว
โอ้
เออไม่
<laughs> มันยำ
เออหน่อยไหมวันกินนี่ใกล้ตุ้งเท่าไหร่คะปลา
ตอนก็อย่างโน้นอย่าแล้ว
อันนั้นต้องอร่อยจ้ะ
เอ๊ะ ทุกคนขาปลาหอมนะคะเขาทำน่ากินจังเลยอันนี้คล้ายปืนนี่คะปลานี่คล้ายยังไงคะปลานี่เนี่ย
ไหนคะขีดยี่สิบบาทจ้ะ
ที่ดีค่ะ แล้วอันนี้ปลาอะไรเหรอ
ปลาจอนเอง
ปลาช้อนแห้งเนี่ยปลาอะไร
ปลาปลาดุก
ขีดหนึ่งเยอะไหมนี่ ก็ก็ก็เจอกันเปลือ <laughs> อ๋ออันเอาหมดเลยก็ได้หกสิบบาท
มันนี้ได้แล้วก็สิบบาทมึงอะ อืม
เราก็ไม่เคยซื้อนะ
แต่ก่อนนะขีดยี่สิบบาทแต่พี่ไม่รู้ว่ามันได้แล้ว
เราก็ไม่เคยซื้อนะคะแต่ว่ามาถึงนี่ละกัดเซอร์สักอิดหรอวะ ชอบปลานี่ทอดกินร้อย
อร่อยค่ะมันมัน
มาเนี่ย
มันมันเค็มเค็ม
อันนี้ของทะเลน้อยแท้ๆนะคะ
ค่ะ
ทะเลน้อยนี่ปลาเด ปลาเดนี่ฉันจับบ่อยที่บ้าน
<laughs> แม่ค้าขอโทษหน่อย
แต่ว่าไม่แมงวันเลยเนาะ
แดดปนนี้ไม่มีอะจ้ะ
อ๋อ
ย้ายคลืมคลืมฟึมฟึมเลย
อ๋อถ้าคือมาเต็มนะ
ย้ายมีไง อืมเพราะว่าปลาไม่ได้ใกล้หนูก็เป็นโน่นไหม
มันก็มา
แม่ค้าไม่อยากให้มีแมงวัน
ว่างนี้ก็ อันนี้กล้วยอะไรคะ
ก็กินที่ที่เคย
ตาลน้ำตาลโดดเหรอ ทุกคนคะอันนี้คือน้ำตาลโดดนะคะน้ำตาลโดด เจอไหมแม่กะปิเจอไปตาเดี๋ยวหนูไม่ใจร้อยมันเดี๋ยวนี้หรอกน้ำตาลสดด้วยนะคะแล้วก็มีไตปลาไตปลานี่ขายขวดเท่าไหร่คะ
แต่แต่ป้าก็น้ำที่ปลาตรงคนเดียวแต่ถ้าเราเอาต้องขวดไปขวดห้าได้ ต้องขวดอาทิตย์ได้
อ๋อ อ๋อตรงกวนอาทิตย์
แต่ว่าเอาหยกโลกอ่ะอันนี้นะ
อันเนี้ยค่ะ
พุ่งปลานะอันนี้จะต้องขวดอาทิตย์
อ๋อตรงกวดไปเลย แม่กับกะปิแมวกะปิไหนเคยกุ้งเหรอ เนี่ย
น้องพูดมองไป
นี่ต้องกวนอาทิตย์แหละนี่ขายปือคะ
มันตะฟ้าแดงอะนะทิพย์ตะฟ้าขาว
อ๋อป้าแดงอาทิตย์ป้าเก้าสิบ อ๋อมาจ้ะอ๋อแม่เอาไปให้เขาคิดตังค์จ้ะ น้ำตาลแล้วก็บูดูนะคะ สูตรเข้มไตปลาแล้วก็มีกะปิ ฝาขาวกับฝาแดงนะคะฝาขาวหกสิบบาทฝาแดง ห้าสิบบาทนะคะ แม่กินไหมอ่ะจอยเอาไปแล้วตัวนึง
ตรง
แม่จะร้องตัว ตาอะไรแม่ใครเป็น
ตอนนี้ตัวที่บ้านเรา
ตอนนี้เดี๋ยว อันนี้อันนี้ก็เรียกปลาอะไรอ่ะแม่เขาเรียกปลาอะไรนะ
เราไม่รู้จะกินเหรอ บุกรา
ไหนจ๊ะ
บุกรา
ลูกหลาน
อันนี้
ปลา
อันนี้เด็ก
ตอนหกร้อยสามสิบนับเลยก่อน
อันนี้สามขวดนะคะกินไปแล้วสองขวด
ที่นี่เราซื้อมากินนี่ที่เราให้นะเพราะว่ามันเค็ง
โอ้
เราให้
<laughs>
ขอบคุณมากเลย
จ้ะ
ตรงนั้นบอกขึ้นบ้านก็คือสิ้นสุด Phatthalung ไม่ไกลล่ะ
พอขึ้นบ้านก็เป็น Phatthalung ตอนนี้เรายังติดเครียดละนอนอยู่เลย
ที่ระโนด
อ๋อ
จ้ะ
นี่ที่ระโนด
ไอ้นี่ อันนี้ปลานี่ยกสิบ ยกสิบสี่สิบ ร้อยร้อยยี่ห้า ร้อยยี่สิบก่อนนะ ไอ้นี่ร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบกับร้อยยี่สิบ สองร้อยแปดสิบ
อ่ะ
สองร้อยแปดสิบกับไอ้นี่ห้าสิบ แปดกับห้าสามร้อยยี่สิบ
ทำเลยสแกนได้ไหมคะคนค่ะนี่คือหัวควายนะคะร้านนี้ขายหัวควาย ที่ทะเลน้อยนะคะก็ไม่ได้ลง ทุกคนค่ะนี่คือ ขากลับแล้วนะคะเห็นเห็นไหมคะทุกคนควาย ควายจะอยู่ในนานะคะ เยอะมาก น้ำลดนะคะคือหญ้าขึ้นมาแล้วแล้วควาย ก็ กินหญ้าได้แล้วนะคะตอนนี้ ตอนนั้นช่วงที่ออกข่าวน้ำจะท่วมทีนี้ควายไม่มีหญ้ากินนะคะ แล้วน้องควายก็นอนตายนอนอืด น่าสงสารค่ะ แล้วก็มีคนมาให้อาหาร ที่เขาว่าควายเป็นโรคระบาด มันไม่ได้ระบาดนะคะ มัน ไม่มีหญ้ากินน้ำท่วม
สองโล
เอามามา
ตามกัน
ว่าลูกเลิกรักได้มั้ง
มาแล้ว
ก็เข้มหัวบุ้งเลย
สั่งหัวบง
ลูกสิบบาทแต่หนึ่งใช่ หัวแป๊ดแต่ตาตานี่นะ
พ่อก็ปิดบ้านมั่ง
ป่านี่เนอะ
เออให้น้องก่อน
อันนี้นี่ไว้นี่นี่เบ้อ
ปลานี่พี่ว่าเอาแต่เดี๋ยวกัน
อันนี้นี่นะ
ปลาใกล้กี่ต่อเลยปะ
อันนี้กี่กี่สิบไหม มันมัน
อ๋อหนูปลาชีกไหมปลาจริงจังชีกเก็บไหมแบบนั้น
เออมัน
ไม่ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ
มันต่างตัว
อ๋อหนังตัว
ไอ้นั่นจะใช่แบบแบบเป็น
เติบมาตัวนี้มันได้ดำมันเติบ
กัน
อ๋อ
เติบ
มันอยู่ในเละเละเนี่ยหลังสีมันมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่
ร้านก็หยกไส้เลย
ได้ยกเลยมันตัวนี้จะได้มัน
ไม่ทาเป็นนะประกันไม่ทาไม่ทา
นี่ปลาปลาเลยนี่ยายก็เรียก
จริงจังจริงจัง
อ๋อจริงจัง อ้วนนะนี่เนาะ
ลูกลูกประตู
อันนี้อ้วนนะมีเนื้อจัง
มันไม่ไม่จิกเลย
อันนี้ใกล้ไอ้ใกล้หรือนี่
กันกันอยู่ที่กัน
กำยี่สิบ
เออพระกำจะไปที่ไหน บ่ายยังแบบนี้
อ๋อตักจ้องกำ
แต่ว่าแต่ไม่ไม่ไม่
อ๋อเออติดตัวปากได้ค่ะเองได้
แต่เด็ด
โควิดมันทุกแบบ
ร่างกายแข็งแรงกันเลย แต่เด็ด
โควิดมันทุกแบบ
ร่างกายแข็งแรงกันเลย